สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการทำความสะอาดหัวเทียนครับ ก็เป็นหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ครับ ปกติเราใช้ไปเราก็ไม่เคยจะเอาถอดมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของหัวเทียนสั้นลงครับ วิธีนี้เป็นการทำความสะอาดหัวเทียน ก็เราใช้ไปประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนหรือ 6 เดือนครับ เราก็สามารถ นำออกมาทำความสะอาดได้ครับ ก็จะเห็นว่า จะเป็นคราบน้ำมันที่แห้งเกาะครับ ก็ คราบน้ำมันที่แห้งแล้ว ก็จะเกาะเป็นแผ่นครับ ก็จะเกาะช่วงบริเวณตรงไส้ของนี้ครับทำให้การจ่ายไฟ ลดประสิทธิภาพลง แล้วก็ทำให้หัวเทียนเราบอดไวด้วยครับ วิธีการนี้ ก็เป็นการทำความสะอาด หัวเทียนง่ายๆครับ โดยการใช้ จะใช้เป็นแก้วนะครับ เป็นแก้ว ชาครับหรือแก้วน้ำแข็งเรานะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ ขจัดคราบนะครับ ก็วิกซอนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็เป็น น้ำยาล้างจานครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ มิกกันเลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะผสมตัวน้ำยาครับ เราก็ ใส่แว่นก่อนครับ เพื่อการกระเด็นเข้าตาครับ แล้วก็จะมีถุงมือครับ นะครับ ขั้นแรกเราก็เทผลิตภัณฑ์ ขัดห้องน้ำครับ ก็กะพอท่วม หัวเทียนเรานะครับ ครับเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ขัดห้องน้ำเรา3ส่วน ต่อไปก็เป็นน้ำยาล้างจาน1ส่วนครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเขย่าเขาให้เข้ากันนะครับ หลังจากส่วนผสม เรามิกกันเข้าดีแล้วครับ แล้วก็หย่อน หัวเทียนเราลงไปเลยนะครับ นี่ครับก็เราก็จะทิ้งไว้ อย่างต่ำก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันครับ หลังจากที่เราแช่ไว้1ชั่วโมงนะครับเราก็จะ ทำการเอาออกนะครับ แล้วก็ใส่ กระมังเลยนะครับ ส่วนน้ำยาที่เหลือก็สามารถไปเทใส่ ชักโครกได้นะครับเพื่อ ล้างกัดชักโครกเราได้นะครับ นี่ครับเป็นการทำความสะอาดหัวเทียนเรานะครับเพื่ออายุ ยืดอายุการใช้งาน เราก็เปิดน้ำใส่นะครับแล้วก็ ใช้ ฝอยขัดอีกรอบนึงก็ได้นะครับเพื่อความ สบายใจเพื่อความสะอาดของหัวเทียนเราครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า จะมีคราบ ของเศษ น้ำมันนะครับที่ แห้งเกาะนะครับ ออกหลุดมาเยอะเลยนะครับ จากนี้ไปเราก็จะใช้ฝอยนะครับมาขัดอีกรอบนึงนะครับ
พ่อที่เป็นเต่า
ครับตอนนี้เราก็ใช้ฝอยขัดเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่า หัวเทียนเรานะครับก็ มีความสะอาดนะครับก็ยืดอายุการใช้งานได้อีก นานนะครับโดยที่หัวเทียนเราจะ ไม่บอดง่ายๆนะครับ นะครับก็เหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ หลังจากเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ